สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ แม่นหยังน้อบัดนี้น้อพี่น้อง คือสุบเบ้าอยู่จั่งซี้ ทีมงานฟ้าบันดาล ดุดันไม่เกรงใจใคร เอาดินมาเทในซ่องในคลองพี่น้องนี่ มาเทในคลอง แต่ว่าปัญหาก็คือรถมันนั่นอิหยังหลุดดอก บัดนี้ถอยก็ถอยไปตำมุม บัดนี้ ไปตำคูมันแล้วบัดนี้มันไปบ่ได้ มันเบียดข้างหนึ่ง ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดไปจั่งใด โอ้ โอ้ เป็นได จะรอดหรือจะร่วง เบียดมาทางพี้หน่อยหนึ่งนี่พี่น้อง ฮอยมันแล่นไปชนคู โหดโฮส ไปได้บ่ล่ะ ไปบ่ได้ เป็นอีกแล้วบ่ เอา ไป ไป เลย เอา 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 <laughs> ตีเหล็กแล่นนำรถแล้ว โอ้ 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 ไปผิดล็อกแล้ว นี่พี่น้อง ฮอยล้อรถมันส้น ดับ เกิดอะไรขึ้น เกิดหยังขึ้น เกิดหยังขึ้น โอ้โห คันนั้นควัน โอ้โห คือโหดแท้ <laughs> ทางนั้นแหม ควันหวยเลยว่ะ มันหลุดอีกแล้ว
การแก้ไข มันจะได้เปิดอู่อีหลีตัวนี้นะ มันจะได้เปิดอู่อีหลี เถ้าแก่ถวิลนี่จะไปหาลูกน้องที่ไหนเนาะ เดี๋ยวลูกน้องจะไปเปิดอู่หมดเลย
ฮ้างเองซ่อมเอง
รถเป็นไหม
เอ้า เขา
ถามว่าการผ่านงานมาเท่าไหร่ไม่มี
เจ้าสิรับเก่งมาใส่กระซ้ำ
ถ้าเจ้าซ่อมรถบ่เป็นเจ้าบ่รับติ
เจ้าบ่ผ่านน่ะ
บ่รับเข้าบริษัทแม่นบ่
แม่น
โอ้
ใครที่แต่งตัวหล่อดูดีนะครับ กับฟ้าบันดาลไม่ได้นะครับ ใครที่จะมาอยู่กับฟ้าบันดาล
เสี่ยภูมิว่า คันสิมาอยู่ฟ้าบันดาล ต้อง ขั้นแรกเพิ่นสิบ่ถามดอกว่าขับรถเป็นบ่ เพิ่นสิถามว่าซ่อมรถเป็นบ่ ว่าซั่นว่า
ต้องแบบประเภท
พื้นฐานคือ
สัปดาห์หนึ่ง
บ่อาบน้ำสองมื้อ
<laughs> เจ้าก็เว้าดีแท้
โอ้ พื้นฐานขั้นต้น
ขั้นต้นเลยเด้
ขั้นต้นน้ำบ่อาบสองมื้อ
สองมื้อนะ คันน้ำบ่อาบอยู่ได้นี่
ผ่านติ
โอ้ คือรับเข้างานเลยใช่ไหม
แสดงว่ารูปหล่อมาบ่ได้เด้อนี่เด้อ หน้าตาดีสะอาดสะอ้านอยู่บ่ได้ สโลแกนเลยเด้นี่
รู้ช่องทางแล้วใช่ไหมครับ เผื่อใครอยากจะมา ฟ้าบันดาลนะ ถ้าจะมาสมัครงาน คุณจะต้องงดอาบน้ำ 2 วันนะครับ แล้วก็มาสมัครงาน มาเห็นปุ๊บ แล้วก็แต่งตัวแบบมอซอ
กันเที่ยวถ้าปากแดงอย่ามาใกล้
ต้องแบบมาแบบเหมือนคนป่าคนบ้าอะไรอย่างนี้บอก
แม่น อเนกประสงค์มันจะมา
อเนกประสงค์นี่หมายความว่าชี้ขึ้นคันไหนก็ขึ้นคันนั้น
ไปเลยเบิด
เออ ต้องได้ทุกตำแหน่ง
ฮ้างหม่องใดต้องจอดลงรถมาซ่อมเองได้ว่าติ
นี่ข่อยก็ต้องมีอกอำนาจมากที่สุดแม่นบ่
บ่ได้ มาขึ้นได้ แต่ว่ามันเคยขึ้นแล้วมันบ่รักษาความสะอาดมัน
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ใส่แหวนให้มึงใหญ่เลย ลองมึงปล่อยอีกที
เอาละครับ เตรียมตัว
เฮ้ย โอ้ย อย่าฝากใส่ตัว
เอา
เออ เสียนเจ้าที่ก่อนกันนะ ขึ้นไหว้เจ้าที่นิดนึงนะครับ โดยเสียบ เอ้ย เป็นอย่างเด้อ เอาละครับ น่าจะเข้าที่ เตรียมตัวครับ
ใส่เกียร์ให้ได้
ไม่รู้เป็นไร
ว่าหันกับเกียร์ถอยหลุดเสร็จเรียบร้อย เตรียมตรวจแล้วนี่พี่น้อง ทีมงานฟ้าบันดาล ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เอฟซีเปลี่ยนให้เป็นทีมงานฟ้าบรรลัย
ตั้งลำใหม่นะครับ นี่เบียดสายเล็กน้อย
ปากพากตาเบิ่งมวยพี่น้อง
เตรียมตัวถอยดัน
เบื้องหลัง
ระยะทางก็ประมาณ 40 เมตร
คนหลังกล้อง
พุ่งเลย พุ่งเลย พุ่ง พุ่ง เหยียบ เหยียบ
ง่าไม้ ง่าไม้ โอ้ เกาะง่ายางมาเลย ยางเละเบิดพี่น้อง <laughs> มีแต่ฮอยแมคโคร โอ้ ฝั่งทางนั้นไปควนจุกตูดเลยพี่น้อง เอาแม่นหยังคือถอย แม่นหยังล่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาเบิงทีมงานดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ทีมงานฟ้าบันดาล ดุเดือดอีหลีเด้พี่น้อง แต่ละคันนี่ บ่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งล่ะ ต้องมี ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ